สวัสดีเลยนะครับพี่ๆทุกคนเลยนะผมฟลุ๊ค forest นะครับวันนี้ผมเดินทางเข้ามา ในป่าอีกเช่นเคยนะพี่ๆคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมจะเข้ามา หาลุงสุขสักหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เจอแกเนี่ยนานมากๆครับทุกคน ไม่รู้ว่าแกเป็นไงบ้างนะทุกคนตั้งแต่ผมเจอเนี่ยก็โหนานมากๆเลยนะครับตั้งแต่ สมัยที่ผมเนี่ยเริ่มเจอ ลุงชัยนะเพิ่งไปเจอลุงชัยนะแรกๆเลยนะทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือน จะหายไปช่วงหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าแกเนี่ยหายไปไหนนะครับทุกคน ก็วันนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมไปดูคลิปของเพื่อนโอมานะคนเป็นโอไฮโอนะช่องโอไฮโอนะเขาเนี่ยไปเจอลุงสุขแล้วลุงสุขเนี่ยมอบ หอกอาคมให้เขานะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่า ผมจะพา ไผ่ล้อมเนี่ยไป กราบไหว้ลุงสุขด้วยนะทุกคนเพราะว่าลุงสุขเนี่ยก็เป็นลุงอีกคนหนึ่งนะที่เคยเลี้ยงดูไผ่ล้อมมานะ ก็เดี๋ยว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนเนี่ยไปชมกันดีกว่าว่า เรื่องราวเนี่ยจะจบยังไงนะทุกคนเพราะว่า วันนี้เนี่ยผมคิดว่า ไผ่ล้อมเนี่ยก็ น่าจะออกมาหาผมนะผมเรียกแล้วน่าจะมาหาผมนะ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าผมเนี่ยจะพบเจอลุงสุขไหมผมจะให้ไผ่ล้อมเนี่ยช่วยตามหานะทุกคนเดี๋ยวผมจะไป ตามหา ที่นั่งสมาธิแล้วก็ให้ไผ่ล้อมเนี่ยช่วยตามหาลุงสุขหน่อยนะเพราะผมเนี่ยอยากจะพบเจอลุงสุขหน่อยนะทุกคนโอเค เดี๋ยว ผมพาพี่ๆ FC ทุกคนเนี่ยไปกันเลยดีกว่าผมไม่อยากรีรอละ ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นหวัดนะทุกคนเป็นหวัดนิดหน่อยนะแต่ว่ากินยาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็พร้อมจะลุยกันละโอเคไป ผมก็ อยู่ เป็นเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางระหว่างเป็นเส้นทางธรรมชาตินะทุกคน ที่สามารถเดินทะลุไป ประเทศเพื่อนบ้านเราได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ เลือกใช้เส้นทางนี้แหละเดินเพราะว่า เส้นทางอื่นเนี่ยมันมีพวก กับระเบิดนะทุกคนผมเนี่ยไม่กล้าเดินนะก็เดินแค่ใน โซนที่ผมเนี่ยคิดว่า ไม่มีอันตรายนะครับทุกคน ก็โหลุงสุขเนี่ยผมไม่ได้พบเจอแกนานๆมากๆครับทุกคนผมมันจะเดินมาทางผิดนะ ทางนี้ผมเพิ่งมานะทุกคน นี่ผมก็เดินมาไกลพอสมควรนะทุกคนมา ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับทุกคน โหทุกคน ป่าตรงนี้เนี่ยสวยมากๆครับ ผม รู้สึกได้เลยว่าป่าตรงนี้เนี่ยมัน โล่งนะทุกคนโล่งและสวยมากๆครับ ก็ผมเนี่ยเดินอยู่ใน ป่าคนเดียวนะทุกคนก็อาจจะวังเวงนิดนึงนะ แต่เสียงธรรมชาติเนี่ยทำให้ผมเหงาเฮ้ย พี่ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ พี่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหมครับ เสียงเหมือน ลองตั้งใจฟังดูครับพี่ นี่พวกผมเนี่ยเข้ามาไกลมากๆเลยนะทุกคนไกลมากๆเลย เข้ามากันไกลมากๆเลย ผมอยากให้พี่ๆเนี่ยได้ฟังเสียงนี้นะ ผมคิดว่าผมจะรอ ไผ่ล้อมเนี่ย แถวนี้แหละทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะหาที่นั่งสมาธิเนี่ยเพื่อ บอกไผ่ล้อมว่าให้ช่วยตามหาลุงนะ แล้วก็ให้ ตามลุงมาที่นี่ดีกว่านะทุกคนผมไม่อยาก ออกไปไกลจากตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย น่าจะปลอดภัยสุดแล้วเดี๋ยวผมจะต้องหาต้นไม้เนี่ย เพื่อปีนขึ้นไปแอบนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องนั่งสมาธิเพื่อ ให้น้องไผ่ล้อมเนี่ยรู้ว่าผมมาที่นี่ก่อนนะครับ ผมคิดได้แล้วว่าผมจะเลือกต้นไม้ต้นนั้นนะทุกคนนั่น เพราะว่าต้นนั้นเนี่ยสูงดีแล้วก็มันมีกิ่งให้ยึดจับเยอะดีนะ โอเค เดี๋ยวผมนั่งสมาธิให้น้องไผ่ล้อมเนี่ยรู้นะว่าผมเนี่ยมาแล้วนะทุกคน โอเค ก็จะขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ผมจะไม่สนเสียงอะไรทั้งนั้นนะว่าเสียงอะไรที่ผมได้ยินเนี่ยผมจะไม่สนนะทั้งนั้นนะทุกคนผมจะนั่งสมาธิเพื่อให้ไผ่ล้อมเนี่ยรู้ว่าผมมาเท่านั้นนะครับ ผม ใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับพี่ เพราะว่าผมเป็นแผลที่เท้านะครับ ก็เลยใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้นะ แต่ก็ ยากันยุงเนี่ยไม่ขาดแน่นอนครับทุกคนผมพกมาเรียบร้อย แล้วก็ พวก ของกินเนี่ยไม่ต้องห่วงครับทุกคนในป่าเนี่ยผมเตรียมมาหมดละ เตรียมมาแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมจะนั่งสมาธิแล้วนะทุกคนให้น้องไผ่ล้อมเนี่ยรู้ว่า ผมเนี่ย ได้มาที่นี่ละ เริ่มกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ไผ่ล้อมเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าผมเนี่ยมาที่นี่นะทุกคน เดี๋ยว ผมจะไปหาที่พักของผมนะทุกคน คือพักบนต้นไม้ ผมจะแอบ พวก ที่มันเนี่ยจะเห็นผมก่อนนะ เดี๋ยวต้องหาต้นไม้แอบนะทุกคน นี่แหละต้นนี้แหละผมคิดว่านะเนี่ย น่าจะขึ้นไปแอบได้ง่ายๆนะทุกคน แต่ฝนมันเปียกนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนนะแล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน ตอนนี้ผมขึ้นมาแอบข้างบนแล้วนะครับพี่ ก็เดี๋ยว พี่ลองตั้งใจฟังเสียงดูนะครับว่ามันคือเสียงอะไร ลองตั้งใจฟังดูครับ ก็เดี๋ยวเราจะแอบกันอยู่ บนต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน แอบ เพื่อไม่ให้ คนที่เดินไปเดินมาเนี่ยเห็นเรานะทุกคน ก็ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นทางนะทุกคนเนี่ย ตรงนี้เป็นทางนะ ก็ถ้าเรา เห็นคนเดินมาเนี่ยก็จะเห็นก่อนนะแล้วก็เขาจะไม่เห็นเรานะทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ยอยู่บนต้นไม้สูงนะ ก็ประมาณ5 เมตรครับทุกคน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมก็ จะตัดไปตอนที่ ไผ่ล้อมเนี่ยพาลุงสุขมาเลยดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคน โอเคไป นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็มาแล้วนะทุกคนน้องก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผมไผ่ล้อม
มาแล้วนะทุกคน
วันนี้ผมจะพาป๊าป๊าเนี่ยไปหาลุงสุข
นี่เดี๋ยวผมจะพาเดี๋ยวผมจะให้ลูกของผมเนี่ยพาไปหาลุงสุขนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม ไผ่ล้อมเนี่ยทำไมถึงไว้ ผมยาวนะเพราะว่าน้องให้เหตุผลว่าน้องเนี่ยกลัวคนจะจำได้นะพวกเพชฌฆาตเนี่ยจะจำหน้าน้องได้นะใช่ไหม
ใช่แล้วป๊าป๊า
ประมาณนี้นะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนเนี่ยเดินทางกันไปหาลุงสุขกันเลยดีกว่าหนูนำทางให้ป๊าป๊าหน่อยไป
ป๊ามาเลย
ไป
ไปเลยป๊าป๊าแล้ว
โอ้หนูมาทีไรฝนตกตลอดเลย
ไม่รู้สิ
แต่ว่าลุงสุขเนี่ยหนูจำลุงสุขได้ไหม
จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้เล่า
ไม่แต่ว่าลุงสุขอาจจะจำหนูไม่ได้อะดิ
ผมน่าจะจำหนูไม่ได้
เพราะว่าหนูอ่ะแบบ ไม่ได้ออกมาข้างนอกนานมากแล้วก็ลุงสุกเนี่ยตอนที่ ป๊าป๊าไปเจอเนี่ยก็โหไม่ได้เจอแกนานมากๆเลย
แก่แล้วมั้งป่านเนี้ย
ป่านนี้เหรอ
แก่แล้วมั้ง
ป่านนี้น่าจะแก่แล้วนะ
แก่เข้าเดินไม่ไหวแล้วมั้ง
ลุ งสุกอะนะ ลุงสุกก็ แกก็เป็นคนอย่างนี้แหละถึงแกจะแก่แต่แกก็ยังมีวิชาแก่งกล้าอยู่นะ แต่แกหายไปไหนไม่รู้นะช่วงหนึ่งนานมาละ
ทางนี้เลยเหรอคะ
ทางนี้เหรอ นี่เหรอ
ใช่แล้ว
ลุงสุกอยู่นี่เหรอทำไมรกยังอ่ะลุงสุกอยู่รกยังอ่ะ
เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง แล้วที่เขามาอยู่ในวันที่แบบนี้แล้วเนี่ยป๊าป๊าใกล้ถึงแล้วเดินหน่อยนึงก็ถึงแล้วเนี่ย
ไหน
อีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
ป่าสิบ เฮ้ย
เฮ้ย มึงใครวะเนี่ย มึงใครวะ
อ้าวลุง
ใครวะเนี่ย
สุขลุงสุขหรือเปล่าครับ
มึงรู้จักชื่อกูได้ไง
ผมรู้จักแค่
ลุงจำผมไหมผมฟุกเองผมฟุกเอง
จำพวกผมไม่ได้เลยเหรอ
อ้าว ว่าไงพวกอะไรนี่ใครวะเนี่ยอยู่ๆวิ่งออกมาก่อนกูโรคจิตหรือเปล่า
อันนี้น้องไผ่ล้อมลุง
ฮะ
ไผ่ล้อม
เนี่ยเหรอวะไอ้ไผ่ล้อม
ใช่ครับ ไผ่ล้อมตอนนั้นน่ะลุงอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าน้องเนี่ยยังเด็กอยู่ไงแต่ตอนนี้เนี่ยน้องโต
โตจังวะไอ้หนู
ไวขึ้นเยอะเลยลุง
โอ้โหใหญ่กว่ากูหลายเท่าเลยนี่
เดี๋ยวไผ่ล้อม แป๊บนึงนะทุกคนก็เดี๋ยว
ไม่แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่นี่
ผม เนี่ยไผ่ล้อมมาเป็นคนพามาครับผมให้ไผ่ล้อมตามหาลุง
ไอ้หนูไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็นกูกลัวหัวโตแม่งมันเลอะเลย
ผมเจอตาไงผมเจอลุงไผ่ล้อมไง
โตไวนะลุงโตไวไหม
โคตรใหญ่เลยมึงให้มันกินอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ครับแต่น้องน่าจะกินแซ่บผมว่านะ
มันจะกินแซ่บตัวใหญ่เลย
ใช่ครับ
ผมจะกินของอร่อยอ่ะ
คือน้องโต ผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเจอน้องเนี่ยยังตัวเล็กอยู่เลยแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ย น้องก็มาในร่างกายแบบนี้เลย เขาบอกว่า
ก่อนรู้สึกได้ไง
เออก็ได้วะกูกลัวมึงว่ะตัวแม่งมันเลอะโอ้โห
โห เนี่ยทุกคนเขาก็
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้เจอกัน นานมากๆครับ
ใจเย็น นั่งก่อนนั่งก่อน โหตัวแม่งมันเลอะเลย
ใช่ครับลุง
เมื่อก่อนนี่กูยังอุ้มมันได้อยู่เลยด้วยตอนนี้นี่
โห
อุ้มไม่ไหวว่ะต้องอุ้มกูแทน
พ่อรู้สึกเองไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมหวัดดีลุงด้วยนะครับ ลุงแล้วแต่ว่าผมอ่ะเห็นลุงมาจากช่องเพื่อนผมไง
อ๋อ
ไอ
ใช่ไหม
ไอโออ่ะมันมาหาลุง
โอ้
ที่ลุงให้หอกมันไปอ่ะ ผมก็เลยคิดถึงลุงก็เลย
อ๋อไอ้นั่นเหรอมันชื่อโอเหรอไอ้นั่นน่ะ
ใช่ครับ
กูดูฝีมือมันดีนะเว้ย
ไอคนนั้นนะครับ
อยู่กับเพชรฆาตอะนะเออ
ใช่ครับ ทุกคนลองไปดูในช่องโอไฮโอนะลุงสุกเนี่ยเป็นคนให้หอกเพื่อนผมเองนะครับนี่เป็นลุงคนนี้นะทุกคน
ใช่เหรอป๊า
ฮะ
ใช่เหรอป๊าที่ให้หอกอ่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนของป๊าป๊าเองชื่อโอ
โอ้น่าจะเก่งนะดูเลย
นี่เดี๋ยวกูเล่าให้มึงนะไอ้เพชรฆาตใช่ไหม
นี่
คือวันเนี้ยกูเห็นพวกมันรวมตัวกันเดินอยู่ ฝั่งหลังเขาลูกเนี่ย
ใช่เหรอครับ
แต่ขบวนใหญ่เลยกูกู
ใช่เหรอ
หลังเขาลูกเนี้ยเหรอครับ
ต้อง
โอ้โห
ไม่ตามเพื่อนดีโออ่ะเพราะกูให้หองมันใช่ไหม
ครับผม
ไปต่อกรกับพวกมันไง
อ๋อไอหอกของลุงเนี่ยสามารถไปต่อกรกับพวกมันได้ใช่ไหมครับ
ไอ้พวกชั่วได้หมดเลย
โอ้โหตอนนี้ฝนก็ตกหนักเลย
มันใช้ไง ก็คือพวกมึงเข้าป่ามาฝนตกแบบนี้เหรอ
ใช่ครับลุง เนี่ยผมไผ่ล้อมมาก็ฝนตกเลยผมไม่แปลกใจแล้ว
โหนี่แม่ง ตัวไม่ใหญ่จริงว่ะนะ
ใช่ครับลุงโอ้โหผมเจอครั้งแรกผมก็ตกใจตัวใหญ่มากเลยน้อง โอ้ เออ
หนูต้องไปทำภารกิจก่อน
ภารกิจอะไรวะ
อาจารย์จะฆ่าเนี่ยมันต้องเจอหนูเอง
ไอพวกเพชฌฆาตต้องเจอนะ
กูว่าไอ้ไผ่ล้อมันไหวดูร่างกายมันเดี๋ยวโอ้โหเนื้อแน่น
ใช่ครับลุง
แล้วมันมีกี่ตัวเหรอ
ผมว่า
หลายตัวเกือบ10
ไป10 ตัวเลยเหรอ
แต่มึงไหวมึงต้องเล่นมันที่เผลอดูว่าถ้ามึงเข้าไปรวมๆ
10 ตัวก็ไม่ไหวนะสิ
ไหวต้องทีละตัว
แล้วป๊าป๊าเป็นไง แล้วตามเนี่ยรู้จัก มีพวกรถใหญ่ๆของมันบ้างไหมพวกแบบ หัวหน้ามันน่ะ
เออ
คนเนี่ยน่าจะมีหัวหน้าพวกมันด้วย
ใช่เหรอ
คือนี่ที่กำลังจะมานะ
หนูเคยได้ข่าวนะมีหัวหน้ามันอยู่2 คนน่ะ เสือเย็นกับเสือไฟอ่ะ
แต่
เป็นโจรใช่ไหมเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เสือเย็นกับเสือไฟที่มีเคยได้ข่าวมา
เสือเย็น
กับเสือไฟอ่ะ
กับเสือไฟ
ใช่ตอนเนี้ย
ไอ้พวกนี้มันคือหัวหน้าเพชฌฆาตเหรอ
ใช่
เอ้ย
เขาบอกป๊าป๊าไม่รู้เรื่องเหรอเขาดังขนาดเนี้ย
ป๊าป๊าก็เพิ่งรู้เนี่ย
เสือเย็นกับเสือไฟอ่ะ
โอ้โห
ทำไมลูกมันรู้ข่าวจังวะ
โหดมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยว
ฝนเริ่มตกหนักแล้ว
หนักจริงว่ะนี่กูหลบฝนอยู่ตรงนี้
ทุกคน ผมคิดว่าเนี่ย ผมจะไม่รบกวนลุงสุขแล้วนะผมจะให้ลุงสุขเนี่ยกลับบ้านก่อนนะลุงกลับบ้านก่อนไหมครับผมก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมึงอะนะเดี๋ยวกูจะบอกถ้ามึงจะไปหาเพชรฆาตใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงไปหลังเขาลูกนี้เลยเจอแน่นอน
เขาลูกหลังเขาลูกนี้เลยใช่ไหมครับลุง
ผมมันรวมตัวกันกับ10 คนน่ะ
อ๋อมันรวมตัวกันหลังเขาลูกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ โอเคครับลุง
ไม่น่าจะถึง10หรอก น่าจะมา4 5 6 คนเลยนะ
ไปดูต้องไปดูต้องไปดู
โอเค
อาจจะมีตัวหลุดด้วยตัวที่แบบแยกออกจากกลุ่มไปหานู่นหานี่มึงปล่อยเล่นทีเผลอได้
งั้นหนูจัดการตัวที่มันหลุดออกดีกว่าถ้าเป็นสิบหนูเข้าไปตายแน่ๆ
ได้ ถูกต้องเองต้องอย่างนี้แหละถ้าแบบมันออกไปหาของหรือว่าย้ายออก
เองไป
ใช่ครับ
เลย
เออ
โอ้
แล้วนี่มันเป็นมวยไหมตัวเนี้ย
เป็นผมลุงเพชรสอนมาแล้วกับลุงชัย
ใช่ไหม เออ หมอนี่มันน่าเป็นนักมวยนะเว้ยผมว่านะ
มันจะเป็น คนดูแลประชาชน
โอ้ฝนตกหนักแล้วอ่ะ
ไปแยกย้าย
โอเคลุง
ไปก่อนนะ
ครับผม
ผมขอกอดลุงหน่อยนะ
เอาได้
ผมไม่เจอลุงนานมากเลยผมขอกอดลุงหน่อย
มา ขอกอดมึงหน่อย
หายไปก่อนไปก่อนพี่
มาก่อนก่อนเอาก่อน
โอ้ โอ้คิดถึงจังเลยโอ้คิดถึงจังเลย
มาก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนมา
ก่อนเลยถามก่อนเลยโอ้คิดถึง
ผมคิดถึงลุงนะเดี๋ยวผมจะกลับมาเที่ยวหาลุงใหม่ได้ ครับลุงสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะขอตัวกลับแล้วลุง ทำตัวดีๆล่ะ เด็กดีของพ่อ
แล้วตกมาหนักมากเลยป๊า
ไป
นะ
เดี๋ยวลุงไปก่อนนะ
กลับก่อน ทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากๆครับพี่ๆก็เดี๋ยว เอาไว้ค่อยกลับมาเปิดคลิปใหม่นะเพราะตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากๆเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้หลบฝนเป็นที่เรียบร้อยนะฝนเนี่ยได้หยุดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เปียกแฉะกันหมดเลยเปียกหมดเลยนะไผ่ล้อม
เปลี่ยนหมดแล้ว
ทุกคนผมก็เพิ่งมาสังเกตนะว่าผมน้องเนี่ยยาวขึ้นมามากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราผมถามน้องให้ดูนะว่าน้องเนี่ย ทำไมถึงทำให้ตัวเองเนี่ยผมยาวขึ้นมานะ ทำไมหนูถึงทำให้ผมยาวขึ้นมาเหรอ
เพราะว่ามีคนเริ่มจำหนูได้ไงแล้วจะจำหนูได้เยอะหนูก็เลยเสกให้มันยาวขึ้นเลย
อ๋อคือไผ่ล้อมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากให้ใครจำหน้าได้นะครับเพราะว่า ในป่าเนี่ย เวลาพวกศัตรูเนี่ยจำหน้าเราได้เนี่ยพวกมันจะ จำถึงกันหมดเลยนะ
ใช่แล้ว
คือจะรู้ถึงกันหมดเลยใช่ไหม
มันจะรู้กันหมดเลย
คือถ้าเราเห็นแค่คนเดียวเนี่ยคนอื่นก็จะรู้เลยนะทุกคนว่าหน้าตาของคนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะเราต้องไปจัดการคนนี้นะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมพาพี่ๆเนี่ยไป โหแต่ว่ายุงเยอะมากๆเลยที่เนี่ย ดูดิโดนตบทีหนึ่งสองตัวสองตัวเลยอะดูดิทุกคน โดนตบทีหนึ่งสองตัวเลย ยุงเยอะนะไผ่ล้อมนะที่เนี่ย โอเคไผ่ล้อมพร้อมยัง
หนูพร้อมตลอดป๊าอย่าฆ่าสัตว์ บาปนะ
อ๋อป๊าป๊าขอโทษทีป๊าป๊าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันกัดป๊าป๊า ป๊าป๊าทนไม่ได้อะ โอเคครับทุกคน
รีบเดินทางกันดีกว่าป๊า
เดี๋ยวผมจะพาไผ่ล้อมเนี่ยไป ดูไอ้พวกเพชฌฆาตที่ลุงสุขเนี่ยได้บอกมากันนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไผ่ล้อม เฮ้ยไผ่ล้อม แล้วไผ่ล้อมคิดว่าเราจะสู้มันได้ไหมถ้ามันมาเยอะ
ถ้ามาเยอะก็ไม่ได้หรอก
ไม่ถ้ามันมาเยอะเราจะหนีกันก่อนนะโอเคไหม
ต้องหนีอยู่แล้วป๊า
โอเค
โอ้เหนื่อยมากเลย
เฮ้ย
ฝน ใครอะ น้าเป็นใครอะ
เพิ่งออกมาได้แป๊บเดียวเองนะทุกคน
ขำทำไมเหรอ ฮะ
น้าขำทำไมเนี่ย
กูถามว่าพวกมึงเป็นใคร
ผมก็เป็นชาวบ้านป่าธรรมดานี่แหละ เข้ามาหาของป่ากันครับ
แล้วมึงไม่รู้เหรอ ว่าเส้นนี้มันอันตราย
หนูไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
พวกผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ
มึงรู้จักเพชฌฆาตไหม
ทำไมจะไม่รู้จักเรา
พวกผมรู้จักดีเลยเพชฌฆาตเนี่ย
กลัวไหม
ผมเคยได้ยินข่าวพวกเขาอยู่ไง
มึงไม่กลัวหรือไง
เอาไปกิน
เฮ้ย
มึงไม่กลัวหรือไงเพชฌฆาตเนี่ย
แต่ข้าไม่กลัวหรอก กลัวไม่โดนนะสิ
เพชฌฆาต เฮ้ยมันไปไหนวะ
แล้วลุงจะไปไหนเล่า
ลุง
อยากรู้
เอ้า
มึงก็ตามกูมาสิ
โอเคตามอยู่แล้ว
ไผ่ล้อมระวังนะ อย่าประมาทนะ ถ้าเราประมาทเนี่ยเราจะแย่นะ โหมีแต่ก้อนหิน อันนี้เส้นทางอะไรเนี่ยลุง เส้นทางนี้ไปไหนอะครับลุง
เส้นทางความตาย
อะไรนะ
เป็นทางแห่งความตาย
เส้นทางแห่งความตาย
ดูเหมือนเนี่ย ไอ้เด็กข้างหน้ามึงเนี่ย เหมือนมันจะมีวิชานะ
ไม่มีพวกผมเป็นคนธรรมดา
มึงหลอกกูไม่ได้หรอก
อ้าวจริงๆเนี่ยไผ่ล้อมพวกเราเป็นคนธรรมดาไหม
เป็นคนธรรมดานี่แหละ
ดูดีก็รู้แล้วเว้ย ว่ากู เป็นเพชฌฆาต
ฉันจะกล้า
กูมาตามพวกที่มีวิชา
ใช่เหรอ
เอาไปเป็นทาส
โหพวกเพชฌฆาตนี่
มีวิชา ใช่ไหม
เขาจะทำไมเล่าเขาไปเล่นทำไม
แล้วท่านทำไมอ่ะท่านผม ลูกผมมีไอ้นี่แล้วท่านทำไมอ่ะ
ลูกมึงใช่ไหม
เฮ้ย
ป๊าป๊าอยู่เองแล้วจะทำไม
กูขอได้ไหมวะ
ขออะไรอ่ะ
ขอลูกมึงไง
เอ้ย ขอเหรอ
มึงไม่ให้กู
ได้ผมให้ได้ มาเอาดิ
งั้นก็มาเอาสิ
มาเอาลูกผมดิ ไผ่ล้อม
มึงเดินเข้ามา
ไผ่ล้อม เข้าไปหาเขาหน่อย นี่ทุกคนผมเชื่อใจไผ่ล้อมนะเพราะว่า ไผ่ล้อมเนี่ยมีพิษนาคา ล้อมตัวอยู่นะ
ถือว่า มึงให้กูแล้วนะ
ถ้าน้าเอาไปได้นะก็เอาไป
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิชานะครับมึงไปนี่หว่าเฮ้ย
ท่านหยุด ถ้าท่านหนี
มึงมีวิชานี้ได้ไง
ถ้าท่านหนีท่านจะตาย
เฮ้ย มันเป็นวิชาปราบเพชฌฆาต มึงเป็นใครกันแน่ เฮ้ย
แต่ท่านรู้จักท่านแล้วท่านจะหนาว
เฮ้ย
ผม
วิชานี้ จัดการเพื่อนกูไปคนหนึ่ง เฮ้ยใช่มึงใช่ไหม เฮ้ย
ท่านนั่งลงแต่ท่านไม่นั่งข้าจะกดนี่ให้พิษ
เฮ้ย
ไปหาตัวท่าน
เฮ้ยอย่ากูยอมเฮ้ย วิชานี้ เฮ้ย
ท่านใจนะใจเย็นนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำอะไรกูเลยเฮ้ย
ถ้าน้าไม่ยอมหยุดเนี่ยผมจะไม่ให้ลูกผมเนี่ยถอนพิษออกนะ
เฮ้ยกูยอมแล้ว
จงทรมาน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรกูเฮ้ยเฮ้ย
ไผ่ล้อม
เฮ้ยเฮ้ย
เข็นเขาดิเข็นเขาเลยเข็นเขาเลย
เฮ้ย ยอม เฮ้ยเฮ้ย
ว่า
ถามอะไรต้องบอกความจริงทุกอย่างนะ
เฮ้ยได้
ต้องบอกความจริงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกไปกูร้อน
ถ้าไม่ตอบความจริง จะเบรกไปที่ต่อ
ถ้าไม่บอกความจริงนี่เดี๋ยว
ไหนป๊าป๊าหลบอยู่ข้างๆก่อนเดี๋ยวพิษเข้าหา
ได้
เอาไป
ป๊าดูนะเนี่ยหนูจะเอาพิษออก เป็นไงบ้าง
ไหน
ถามหน่อย ตอนนี้วางแผนอะไรกันอยู่เนี่ย
หนูลองเค้นเขาถามเขาสิ
เฮ้ย
ว่าเขาเนี่ยทำ
กูบอกไป มึงจะไม่ทำอะไรกูใช่ไหม
จะไม่ทำอะไรเลยถ้าเจอนะ จะปล่อยน้าไปเลยถ้าน้าบอกทุกอย่าง
กูพูดความจริงด้วย
แต่ถ้าน้าโกหกหนูจะฆ่าตรงนี้เลย
ผมพูดความจริงครับผมสัญญาแต่ว่าน้าต้องพูดความจริงเหมือนกัน
แล้วตอนนี้คิดอะไรกันอยู่จะทำอะไรกันเนี่ย
ใช่พวกน้าจะทำอะไรกัน
อันนี้
วางแผนอะไรกันไว้
กู ล่าคนมีวิชาเพื่อเอาไปสังเวย
สังเวยให้ใคร
สิ่ง
สั่งไว้ให้ใคร
ที่พวกกูนับถือ
ให้เสือเมฆกับเสือไฟไหม
มันเป็นพวกไอ้เสือเมฆเหรอ
ฮะ ใช่ไหม
โอ้
แล้วตอนนี้ล่าได้กี่คนแล้ว ถามว่าล่าได้กี่คนแล้ว
ละ
เฮ้ย ใจเย็นดิวะ
ยังโดนอีกไหม
กูปวดแสบปวดร้อนอยู่
ใจเย็นใจเย็นให้เขา
ตอนนี้ล่าได้7 คนแล้ว
หายใจก่อน
ป้าตอนนี้ล่าได้7
ว่าไง
คนแล้ว
โอ้7 คนเลย
คนที่โดนขังอยู่
เอางี้ ผมมีข้อเสนอให้น้า น้ามาอยู่กับพวกผม แต่ว่า
กูอยู่กับพวกมึงไม่ได้
ทำไมล่ะ
ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่งั้นกูจะต้องตาย
จะอยู่ไหม จะอยู่ไหม
อาอยู่
จะอยู่หรือไม่อยู่ อยู่กับพวกมันก็ตาย
อยู่แบบไหน
อยู่กับพวกผมก็ตายน้าจะเลือกอันไหน
อยู่ไม่อยู่
อยู่
เดี๋ยวถอนพี่นาย
น่ารักมากเลยไผ่ล้อม
ถ้าจะอยู่กลุ่มหนู มันทำอะไรมา แล้วมันเล่าให้หนูทุกอย่าง แต่ถ้า หลอกหนูหรือโกหกหนู หนูจะฆ่าลุงเป็นคนแรกเลย
ได้กูบอกได้เอ้ย
รอฟังอยู่รอฟังอยู่
งั้นถ้าลุงอ่ะ
บอกที
จะไปหากลุ่มของน้าต่อเลยนะ
ใช่
ถ้ามีเรื่องอะไร จะรีบมาบอกที่จุดๆนี้ ได้ยินไหม
ถ้าน้าเนี่ย ถ้าผมรู้ว่าน้าไปบอกพวกมันว่าเรามาตกลงอะไรกันเนี่ย ผมเนี่ยจะ
หนูเจอน้าที่ไหนหนูฆ่าน้าที่นั่นแน่
ให้ไผ่ล้อมเนี่ยนำพิษไปหาน้าถึงที่อยู่เลยนะ
ถือว่าวันนี้หนูใจดีนะ อย่าให้หนูต้องโมโห
โอ้แต่ไผ่ล้อม
พวกคนชั่วต้องโดนอย่างนี้แหละ
ใช่
ลุกขึ้นมา
เดี๋ยว
จะลุกไม่ลุกไม่ลุกปล่อยพี่ต่อนะ
เฮ้ยไอ้เด็กฮะ
ลุกขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยเจ็บก็เจ็บเหี้ยนี่
คือถ้าเป็นเพชฌฆาตก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ โดนพิษนาคาพ่นไฟซะหน่อยมั้งผมว่า
จะเอาไหมล่ะเนี่ย
เอาอีกไหม
เดี๋ยวเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องท้าเราถามดิถ้าว่าคาใจแล้วมันมาถามไหมถ้าไม่ตอบจะปล่อยพี่ไปนะ
เออ แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องล่าพวกลุงชัยลุงเพชรด้วยอ่ะ
มันเป็นพวกมีวิชาไงมึงถามกูโง่
อ้าว
หนูรู้แล้วว่าทำไมต้องล่าพวกมีวิชาอาคม
ทำไมเหรอ
เพราะว่ามันจะได้อยู่อายุยืนและไม่มีวันตายไง
อ๋อ แสดงว่าหัวหน้ามันต้องการทำวิชาอมตะเหรอ
ต้องการเป็นใหญ่ในสามโลกนี้ และไม่มีใครมาเทียบมันได้
เฮ้ย จะเป็นใหญ่ในสามโลกเลยเหรอวะ
ใช่
โอ้โห พวกมันนี่หวังสูงจริง
หวังสูงไปแล้วนะพวกมึงเนี่ย
เออ
กูไปอ่ะ
เอ้ย
ไปมันไปได้ยัง
เอ็งเนี่ยถ้าไปเนี่ยก็อย่าลืมที่ผมบอกนะ
อย่าลืมที่คุยกันไว้นะ
ถ้า น้าทำผิดกฎเนี่ยผมจะให้พ่อของ ลูกของผมเนี่ยไปจัดการน้านะ
แล้วพ่อมันเป็นใคร
ไผ่ล้อมบอกเขาไปที
จำได้ดีนะ นางพายักษ์
เฮ้ย ทำไมครับ
รู้จักพญางูหรือเปล่า พญางูใหญ่รู้จักไหม
ไปจะรู้
มัน งู
เฮ้ย
ใหญ่เลยท่านรู้จักไหม
เฮ้ย เออเออเดี๋ยวกูมีอะไรกูจะบอกมึงเฮ้ย มียางูถึงงูเขาด้วย
มันเป็นลูกของเขา
เฮ้ย
เขาน่าจะรู้จักดีนะ
เออ
ว่าข้าเป็นใคร
งั้นกูไปก่อนเลย
ไป
ได้ผม
ไป
เฮ้ยไผ่ล้อม อุ้ย
เดี๋ยวมีอะไร กูจะรีบมาบอกนะเว้ย แต่อย่าฆ่ากูนะเว้ย
โอเค
ไอ้หมอนี่กลัวตายนะดู
ใช่ มันน่าจะกลัวนั่งก่อนนั่งก่อนไผ่ล้อมนั่งก่อน โอ้ ก็เดี๋ยวผมจะให้ไผ่ล้อมเนี่ยกลับแล้วนะทุกคน เดินทางปลอดภัยนะลูก แล้วก็ มีเรื่องอะไรก็บอกป๊าป๊านะ
กลับแล้วนะ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะ ไผ่ล้อม โชคดีมากๆ
โอเคป๊า
ไผ่ล้อมน่าจะไปแล้วนะครับพี่ๆ ก็โอ้โหต้องขอบคุณไผ่ล้อมอีกทีนะที่เข้ามาช่วยผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมจะต้องรีบ กลับไปที่บ้านก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าต้องกลับไปหา ทานข้าวทานยาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะ เริ่มไม่สบายอีกแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยว ผมก็จะขอกราบลาคลิปนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่คอยติดตามแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ